ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ดนะครับ ในข้อที่สามสิบห้าว่าแต่จะมีคนถามว่าคนตาย ถูกทำให้เป็นขึ้นมาอย่างไร และพวกเขาจะ มาด้วยร่างกายแบบไหน นะครับ ข้อสามสิบหกว่าโอ้คนเขาสิ่งที่ท่านหว่านนั้น ถ้าไม่ตายก่อน ก็จะไม่งอกขึ้นใหม่นะครับ อาจารย์เปาโลกำลังหนุนใจใช่ไหมครับหนุนใจว่า คือ ถ้าเราอยากจะเห็นชีวิตใหม่ ก็ต้องตายนะครับถ้าเราพูดถึงภาพ ภาพตั้งแต่บทที่สิบห้าเป็นต้นมาเนี่ยมีคน เหมือนกับมีคนโจมตีว่าเป็นไปไม่ได้พระเยซู ไม่ได้เป็นขึ้นมาใหม่พระเยซูตายแล้วตายเลยนะครับนั่นเป็นภาพสิ่งที่เกิดขึ้นในโครินธ์ในเวลานั้นอาจารย์เปาโลเลยหนุนใจว่า อ่าคือถ้าพระเยซูไม่ได้เป็นขึ้นมา ดังนั้นสิ่งที่ พวกเขาเชื่ออยู่ก็ สิ่งที่ถ้าถ้าพระเยซูไม่เป็นขึ้นมาจริงๆคริสเตียนก็เป็นที่น่าสังเวชใช่ไหมถ้าเราสังเกตดูพระคำพระเจ้านะครับแล้วก็มีคนถามอีกแหละว่า อ้าว แล้วถ้าเป็นขึ้นมาจะเป็นยังไงนะครับก็คือแบบถามแบบสงสัยแบบ ก็อาจจะด้วยใจที่แบบไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับคงเป็นภาพประมาณนี้สิ่งที่อาจารย์เปาโลก็เลยบอกข้อสามบอกว่าโอ้คนเขาสิ่งที่ท่านหว่านนั้นถ้าไม่ตายก่อนก็จะไม่งอกขึ้นมาใหม่นะครับขึ้นใหม่จะไม่งอกขึ้นใหม่นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับในภาพตรงนี้เล็งถึงเมล็ดพันธุ์นะครับอย่างเช่นถ้าเราหว่านเมล็ดพืชไปก็ต้องเปื่อยเน่าใช่ไหมครับแล้วก็ จำต้องงอกขึ้นมาใหม่นะครับดังนั้นสิ่งที่ท่านหว่านนั้นจะเป็นข้าวสาลีหรือพืชอื่นๆก็ดีท่านไม่ได้หว่านรูปร่างของต้นที่จะงอกขึ้นมานั้นแต่หว่านเมล็ดเปล่าๆเห็นไหมครับดังนั้นหว่าน อาจารย์เปาโลก็เลยยกภาพการ การหว่านเมล็ดพืชนะครับเหมือนในพระธรรมยอห์นนะ ในพระธรรมยอห์นบทที่ อ่า บทที่ ยอห์นบทที่สิบสองนะครับ ยอห์นบทที่สิบสองข้อยี่สิบสี่บอกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงไปในดิน และเปื่อยเน่าไปก็จะคงอยู่เป็นเมล็ดเดียวแต่ถ้าเปื่อยเน่าไปแล้วก็จะงอกขึ้นเกิดผลมาก นะครับ นี่คือสิ่งที่พระคำพระเจ้ากำลังหนุนใจเราว่าเราจะต้องตาย นะครับเราจะต้องตาย ตายก่อนตัวเก่าเราต้องตายเล็งถึงชีวิตเก่าเราด้วยที่เราต้องตายตายต่อความผิดบาปนะครับแล้ว ดำเนินชีวิตในพระเยซูคริสต์ นะครับให้พระคริสต์ดำเนินอยู่ในเรานะครับ มีคำหนึ่งนะครับที่ผมเห็นใน เฟซบุ๊ก นะ ก็รู้สึกแปลกใจนะเขาบอกว่าเราจะไม่เป็นเหมือนพระคริสต์ อ้าวตอนแรกอ่านก็งงอยู่เราจะไม่เป็นเหมือนพระคริสต์ แต่ ให้พระคริสต์เป็นพระองค์ในเรา เออนะครับก็ ให้พระองค์เป็นพระองค์ในเราคือเราจะไม่เป็นเหมือนพระคริสต์เหมือนกับว่าเราเราพยายามที่จะทำให้เหมือนพระคริสต์ อ่าแต่เรายังไม่ตาย ดังนั้นเราต้องตายก่อนนะครับเราต้องตายให้พระคริสต์เป็นในเราในพระธรรมกาลาเทีย บทที่ อ่า สองข้อยี่สิบใช่ไหมครับกาลาเทียอ่านอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อความ ความ ชัดเจนในจิตวิญญาณของเรานะครับ กาลาเทียบทที่สองข้อยี่สิบ บอกว่า ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า เอเมนฮาเลลูยานะครับก็เป็นภาพชัดเจนพระคำพระเจ้าหนุนใจว่าเราไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปละ อ่าสิ่งนี้คืออาจารย์เปาโลบอกข้าพเจ้าไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ดำเนินชีวิตอยู่ในข้าพเจ้านะครับ เอเมนนะครับข้อสามสิบแปดบอกว่ากลับมาที่หนึ่งโครินธ์นะครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสามสิบแปดว่า พระเจ้าประทานรูปร่างแก่เมล็ดนั้นตามที่พระองค์ทรงประสงค์และประทานรูปร่างของมันเองแก่เมล็ด แต่ละชนิดนะครับ ดังนั้นทุกเมล็ด ก็แตกต่างกัน นะครับ ในในในแต่ละเมล็ดก็มีความแตกต่างกันตามพระประสงค์ของพระองค์นะครับประทานรูปร่างของมันเองแก่เมล็ดแต่ละชนิดดังนั้นข้อสามสิบเก้าเลยว่าเนื้อนั้น ไม่เหมือนกันทั้งหมดเนื้อมนุษย์ก็อย่างหนึ่งเนื้อสัตว์ก็อย่างหนึ่งเนื้อนกก็อย่างหนึ่ง เนื้อปลาก็อย่างหนึ่ง นะครับก็เลยพูดถึงภาพเนื้อเพราะคนอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วเนื้อจะเป็นยังไงใช่ไหมครับโอเคอาจารย์เปาโลก็เลยยกภาพว่าเนื้อมนุษย์ก็เป็นอย่างหนึ่งเนื้อสัตว์ก็อย่างหนึ่งจะเป็นเนื้อปลาก็เป็นอย่างหนึ่งนะเนื้อแต่ละเนื้อไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเราบางคนก็ชอบกินเนื้อไก่ บางคนก็ชอบกินเนื้อหมู บางคนก็ ไม่ชอบกินเนื้อเลยก็มีนะครับเพราะเนื้อก็แตกต่างกัน เราสังเกตดูเนื้อปลาก็เป็นแบบหนึ่งเนื้อไก่ก็เป็นแบบหนึ่งเนื้อหมูก็เป็นอย่างหนึ่งเนื้อคน ก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับทีนี้ก็สี่สิบก็เลยว่าร่างกายสำหรับสวรรค์ก็มี และร่างกายสำหรับโลกก็มีแต่ว่ารัศมีของร่างกายสำหรับสวรรค์ก็อย่างหนึ่ง และรัศมีของร่างกายสำหรับโลกก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ พระคำของพระเจ้ากำลังบอกว่า ดังนั้นวันนี้ร่างกายแบบโลกแบบที่เราอยู่เนี่ยนี่คือร่างกายแบบโลกนะครับออกนอกโลกไม่ได้เลยนะร่างกายนี้นี่ นะครับจะขึ้นสวรรค์ไม่ได้นะ กายที่เรา ที่กายที่เราเป็นอยู่เนี่ยเอาขึ้นสวรรค์ไม่ได้ดังนั้นยังไงก็ต้องตายนะต้องเปลี่ยนกายใหม่นะครับเมื่อถึงเวลานั้นเราต้องเปลี่ยนกายใหม่ต้องเป็นกายของสวรรค์เราถึงจะเข้าสวรรค์ได้ นะครับเพราะกายสวรรค์ก็อย่างหนึ่งกายของโลกก็อย่างหนึ่งนะครับความแตกต่างนะครับพระสิริ ความก็คือศักดิ์ศรีมันต่างกันรัศมีหรือว่าศักดิ์ศรีเนี่ยมันต่างกันศักดิ์ศรีของกายแบบโลกก็เป็นแบบหนึ่งศักดิ์ศรีของกายแบบสวรรค์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งแตกต่างกันแน่นอน นะครับซึ่งอาจารย์เปาโลก็เลยเปรียบเทียบไปเหมือนกับดวงอาทิตย์เหมือนกับดวงจันทร์ เหมือนกับดวงดาว นะครับ ดังนั้นสิ่งที่อยู่นอกโลกก็ยังมีความแตกต่างกัน อีกนะครับดังนั้นก็เป็นไปได้ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับชีวิตฝ่ายวิญญาณวันหนึ่งศักดิ์ศรี ของรัศมีของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันด้วยนะนะครับอาจจะมีรัศมีที่ยิ่งใหญ่เหมือนดวงอาทิตย์หรือขนาดของดวงจันทร์ดวงดาวก็ตามขนาดของมัน นะครับดังนั้นวันนี้สิ่งที่พระคำของพระเจ้ากำลังหนุนใจเรานะครับสรุปก็คือว่าในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ดนี้ที่เราอ่านวันนี้ก็คือว่าให้เราตระหนักในการที่เราจะ ตายต่อตัวเองนะครับเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้มีชีวิตใหม่นะครับแน่นอนวันนี้เราอยู่บนร่างกายนี้อยู่ในร่างกายนี้อยู่ร่างกายแบบโลกเราก็ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกเพื่อเราเพื่อเราจะต้องดำเนินชีวิตในโลกก็จริงแต่จิตวิญญาณของเราเนี่ยนะครับจิตวิญญาณของเราต้องให้พระเยซูนะครับให้พระคริสต์เข้ามากระทำกิจอยู่ในชีวิตของเรานะครับเราต้องตายข้าพเจ้า ตายแล้วเหมือนในพระธรรมกาลาเทียที่บอกเมื่อกี้ที่เราอ่านนะครับในพระธรรมกาลาเทียใช่ไหมครับบทที่สองข้อยี่สิบเมื่อกี้ที่เราอ่านว่าข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยความเชื่อ ในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรัก ข้าพเจ้า และได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้านะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องตระหนักแล้วก็ให้เรารู้ว่าวันนี้นะครับร่างกายที่เราอยู่ตอนนี้ร่างกายที่เรามีตอนนี้ยังไงซะก็ต้องเสื่อมสูญสลายไปนะครับแม้ แม้เราจะต้องตายเองโดยธรรมชาติหรือวันนั้นที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาพระองค์ก็จะเปลี่ยนกายใหม่ให้กับเราเพื่อกายนั้นจะได้เข้าสู่สวรรค์ได้นะครับถ้ากายแบบนี้เข้าสวรรค์ไม่ได้นะไม่ต้องไปงึดมากมายนะครับไม่ต้องไป บางคนก็แบบ ตกแต่งร่างกายซะอย่างดีนะครับเอารู้สึกไม่พอใจกับร่างกายที่มีอยู่อะไรอย่างนี้ก็บางคนอาจจะมีความ <laughs> นะจากที่เราเห็นในโลกนี้ไหมไปเสริมนู่นเสริมนี่แต่งนู่นแต่งนี่นะครับจนแบบโอ้โหนะครับ ก็ ดังนั้น กายที่เราอยู่ตอนนี้นะครับก็ดูแลให้แข็งแรงก็โอเคก็พอแล้วนะครับ ก็ยังไงก็งดงามในสายพระเนตรพระเจ้าเนาะ นะครับก็ประมาณนี้ครับในเช้านี้ จบแล้วครับ